นี่ครับคือรอบ 256 ทีมสุดท้ายนะครับ
หรือว่ารอบหนึ่งเพิ่งเริ่มนับหนึ่งกัน
ถูกต้อง นี่เพิ่งเริ่มเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห
เพิ่งเริ่มนับหนึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
โดยกฎกติกาตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็รอบแรกนะครับก็จะแข่งครึ่งละ 15 นาที พัก 5 นาทีนะครับแล้วคู่แรกครับ มหาไทยศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ จะพบกับเทศบาลท่าโขลงหนึ่งครับ โอ้มีสีน้ำเงินด้วย
นี่
เอาท่าโขลงสู้ๆไก่ชนนเรศวร
ชนนเรศวร กับเลือดพระนเรศวรนะคะนี่ไง
เอาดิ กินหน่อยจะได้มีพลังของคนทุ่มเทเข้ามาเพิ่ม
แล้วถ้ายังวิ่งไม่ไหวเราจะให้ขี่มอเตอร์จักรยานยนต์ยามาฮ่าแล้วจบ
แล้วโอ้โหนี่ไงนี่ไงมัว
<laughs> มอเตอร์ไซค์
อิน เรียบร้อยครับ1-0ครับมหาไทยศึกษาขึ้นนำไปก่อนครับ โอ้โหนี่เป็นความผิดพลาดของณัฐวัฒน์ด้วยครับ จังหวะที่ยิงแล้วบอลตกพื้นแล้วโอ้โหปัดแล้วมัน
อื ม
ปัดไม่ออกครับ นี่ครับปัดโดนแล้วครับไม่ได้หนีมือมากครับแต่เนี่ยยังหงุดหงิดกับ้ตัวเองอยู่เลยครับณัฐวัฒน์ยังเก็บบอลได้อยู่ครับแถว 2แล้วแดเนียลเจอขวางอยู่แดเนียลจะไปเองแดเนียลเจอ3แล้วได้ครับแล้วโอกาสยิงลูกนี้โอ้โห super save แล้วบอลเป็นกลิ้งเข้าประตูไปครับ2-0ไปเลยครับ
โอ ค่ะ โอ้ โอ้ย นี่เมื่อกี้ใครเห็นก็นึกว่าปัดออกได้นะคะ
มหาไทยศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับตัวแทนจากขอนแก่นครับเอาชนะเทศบาลท่าโขง1ไป2-0ครับคู่2ครับสกลทวาปีครับโพธาประชาสรรค์ครับเอาครับ พร้อมแล้วครับ แล้วขึ้นมาทางซ้ายครับโพธาประชาสรรค์ลองยิงลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับโอ้โห
โอ้ย
โอ้บอลย้อยๆข้ามหัวของธนโชติเข้าประตูไปครับลูกยิงของราชวัฒน์สมุทรเวชก็ต้องดูว่าจ่ายเผื่อนี่ต้องระวังเรื่องน้ำหนักครับ
อืม ค่ะ
สุดท้ายเสียบอลให้กับโพธาประชาสรรค์ขึ้นมาอีกแล้วครับตรงกลางมีเพื่อนอยู่ทางด้านซ้ายในกรอบเขตโทษพลิกมาได้แล้วหาจังหวะยิงได้ไหมลองยิงลูกนี้ชนคานครับแล้วจะซ้ำได้ไหมพักแล้วยิงลูกนี้
อือหือ โอ้ยซ้ำ โอ้
2-0 ครับ
ย เรียบร้อยค่ะประตูที่2ของโพธาสประชาสรรค์
เจอบีบอีกแล้วครับโพธาประชาสรรค์โดนอย่างนี้บ่อยๆนี่อันตรายเหมือนกันครับพาบอลขึ้นมาออกมาทางซ้ายแล้วมีโอกาสครับหน้ากรอบเขตโทษแล้วจะลองปั่นลูกนี้ 3-0 ไปเลยครับ
โอ้โห
ธนพงษ์เทียนขาวครับ ต้องตวัดมาที่นิพัฒน์ใหม่นิพัฒน์ลองปั่นโค้งๆนี่ก็ไปเข้ามือของจิรพัฒน์ครับ
อืม โอ้ต้องเลือกว่าจะส่งให้เพื่อนหรือว่าจะยิงนะคะแล้วก็เป็นโอกาสเกมเร็วเรียบร้อยไหมโอ้โห นี่ค่ะสกลทวาปีพยายามที่จะทำประตูบุกขึ้นไปนะคะแต่ว่าเนี่ย บางทีมันโดนจังหวะสวนแบบไม่ทันตั้งตัว
พลิกหาจังหวะยิงไม่ได้จ่ายบอลไปเรื่อยๆจนหาช่องว่างแล้วลองตวัดยิงแล้วไปทางเข้าประตูไปแล้วครับ
โอ้ โห เรียบร้อย
เอาครับไล่มาเป็น1-4ครับ และ
ไม่ทันได้เปลี่ยนตัวค่ะ
เอาครับจบเกมครับ โพธาประชาสรรค์ครับเอาชนะ สกลทวาปีไปครับ4-1ครับและนี่ครับเกมคู่ที่3ครับละหารทรายรัชดาภิเษกจะพบกับพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีครับไม่ว่าอะไรโอ้โหแล้วไขว้สวยมามากครับวชิรวิทย์จ่ายเข้ามาตรงกลางพลิกมาหาจังหวะยิงไม่ได้ครับโยธินคืนกลับมาแถว2ลองยิงลูกนี้แล้วจะซับลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับโอ้โห
โอ้โหครับชุติพงศ์พยายามเต็มที่แล้วนะครับจังหวะแรกเนี่ยเซฟไว้ได้นะครับแหมแต่ว่าบอลมันกระชอกออกมาครับ
ละหารทรายรัชดาภิเษกครับชนะพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีไป1-0ครับจากลูกยิงหมายเลข6ครับพัชระเสียงใสครับ
คำคณาธรจากลำพูนเจอกับสับน้อยเหนือวิทยาคมนะคะจากสระบุรี
จากลำพู
ลำพูนนะ
นเลยนะครับ
ยิงลูกโทษ
เสมอตลอดเลย
กับภาคทีไรก็เจอนาทีบาปเดี๋ยวเรามาลุ้นคู่นี้กัน
แล้วลูกนี้โอ้โหเอาแล้วเอา
เอ้ย เอา เฮ้ย
เป็นประตูจนได้นะครับ
นี่ก็คือแบบบุกไม่ยั้งเลยครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห
นี่ครับโอ้แล้วให้มาลูกนี้ครับจังหวะนี้มาไหมมาโอ้โห อีกแล้ว
เจ้าเวีย
อีกแล้วครับแล้วต้องยังไงครับต้องยิงแล้วนะ โอ้แล้ว
กรรมการดูเวลานะลูก
ข้างหน้ามีใครไหมข้างหน้ามีใครไหมจับยัดเข้ามาโอ้โห
เอ้ยยังไงโอ้ ย เรียบร้อยครับ super save ในนาทีสุดท้ายของเจ้าเวียนะแล้วก็ช่วยให้ทีมจักคำคณาธรจากลำพูนเอาชนะไป 1-0ก็สำหรับสนามเทพหัสดินนะคะคู่ที่2ของช่วงบ่ายค่ะโคกตะเคียนวิทยาเจอกับรังสีวิทยาค่ะจังหวะนี้รับบอลได้หรือเปล่ารับได้แต่3
โอ้
รุม 1ค่ะทุกคนยังไงปะโอ้ เรียบร้อยนี่ดูท่าดีใจ
โอ้โห
มาแล้วประตูแรกนาทีที่4ค่ะทุกคนหาช่องทางในการที่จะเจาะเข้าไปให้ได้แล้วก็นี่ค่ะเสียบอลแล้วทีนี้เป็นโอกาสของลังสีมายาวๆหมายเลข14เดี่ยวเดี่ยวกับผู้รักษาประตูเป็นยังไงครับเตะแบบนี้แล้วไม่เหลือ โอ้โห
โอ้โห นี่แหละครับตามสูตรของฟุตซอลเลยครับ รับแน่นๆครับแล้วโต้กลับ
นะคะรวมเป็น30นะคะ
ครับ
มาค่ะ อุ้ยเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห นี
นี่ท่าดี่ใจ
โรนัลโดก็มา
โอ้โหหมายเลข
โอ้โห
5กรวิทย์ปิ่นชมนะคะ
ดูกันยาวๆได้เลยโอ้แล้วให้ลูกนี้ทะลุไหมจ่ายมาได้แล้ว
เอายังไงล่ะ
แม่แต่มุมมันไม่มีแล้วครับมันแคบไปแล้วแล้วจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเอาละครับยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้เรียบร้อย
นี่ชยานนท์เลยครับ
นี่ ถ้าชยานนท์ก็มานะครับ
เข้าช้าไปนิดโอ้
ใกล้จะหมดเวลาค่ะ
โอ้ครับก็
เรียบร้อย ก็สำหรับคู่นี้นะคะโคกตะเคียนวิทยานะคะแพ้ลังสีวิทยาไป0-4ค่ะ
และคู่สุดท้ายครับเทศบาล1เยี่ยมเกตสุวรรณครับจะพบกับเมืองนครนายกครับ เปิดมาขนาดเส้นให้กับมาชวิตดวลตัวต่อตัว กับธนชิตชวิตตัดเข้ามาแล้วเปิดมาเสาสองจับบอลได้แล้วตวัดยิงลูกนี้ 1-0 ครับ เอาละครับเทศบาล1เยี่ยมเกตสุวรรณครับ
3 คนเลยครับกำแพง
แล้วยิงมาลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
2-0 ครับ โอ้โหมุมกริบเลยครับ
โอ้โหนี่เอาไป5กะโหลกเลยครับยิงลูกนี้
โอ้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับราเชนครับลูกยิงของบุริมนาถชวนนิยมตระกูลครับลูกนี้ปั่น
โอ้แล้วดูเลยครับราเชนนี่คือยอมเลยครับยิงลูกนี้คือไม่รับแล้วปล่อยเลยครับ
เสาแรกเลย
สุดยอดครับคนนี้
เหลือจะเชื่อครับ
เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อครับ <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเขินๆเลย
โอ้ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับ กลายเป็นว่าเทศบาล1เยี่ยมเกตสุวรรณครับเอาชนะเมืองนครนายกไป2-0ครับ